ลางอาเพศปกคลุมโลก โบราณจารย์ว่าไว้ พิษราหูสำแดงฤทธิ์จริงหรือ จับตาหลังสุริยุปราคาผ่านไป ลางร้ายถึงจะปรากฏ หลังจากที่เกิดสุริยุปราคาหรือสุริยคราสที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่างตามมา ซึ่งเป็นอิทธิพลจากการเกิดสุริยคราส คนไทยมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ เรื่องอาเพศต่างๆ และให้ความสำคัญด้านความเชื่อ ทางโหราศาสตร์ มากกว่าด้านดาราศาสตร์ แม้แต่ในด้านโหราศาสตร์ ก็มีการบันทึกไว้ว่า การเกิดคราสจะส่งผลไม่ดีมากกว่าผลดี ว่ากันว่าเมื่อเกิดอุปราคาหรือคราส ทั้งสุริยคราสและจันทคราส จะมีลางบอกเหตุร้ายเกิดขึ้นตามมา ซึ่งนำความเดือดร้อนมาสู่มนุษย์ ก็คือ ฝนแล้งผิดฤดูกาล หรือฝนตกมากจนเกิดอุทกภัย สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพง เงินเฟ้อ เงินตึงตัว การใช้เงินฝืดเคือง เกษตรกรประสบปัญหาไร่นาพืชผล เกิดการเสียหาย ไม่ได้ผลผลิตตามที่เคยเป็นมา เกิดการตายหมู่เป็นจำนวนมาก เช่น เกิดโรคระบาด เกิดสงคราม เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เกิดวาตภัยรุนแรง เกิดแผ่นดินไหว และเมื่อเกิดอาเพศต่างๆในภายหลัง เมื่อเกิดสุริยคราสเกิดขึ้น และมีลางบอกเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น ก็จะเกิดอาเพศตามมาดังนี้ ถ้ามีหมอกควัน หรือพายุฝนขนาดหนัก ข้าวยากหมากแพง ประชาชนจะเกิดทุกข์เข็ญ หรือเศรษฐกิจจะตกต่ำ ถ้าเกิดมีน้ำค้างตกมากผิดปกติ จะเกิดโรคระบาดครั้งร้ายแรง ถ้าเกิดพายุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง ชนชั้นสูงหรือบุคคลสำคัญระดับสูง ในประเทศถึงแก่กรรม ถ้าเกิดมีลูกอุกกาบาตตกลงมายังพื้นดิน ในบริเวณนั้น ชนชั้นขุนนางและองคมนตรี จะประสบความวิบัติได้รับความเดือดร้อน ถ้าเกิดฟ้าผ่า จะมีภัยคุกคามจากผู้มีอำนาจที่ไม่ดี ถ้าเกิดเมฆหมอกหลายสี จะเกิดเหตุร้ายซึ่งทำให้จิตใจประชาชนเกิดหวั่นไหว ความกลัวเสียขวัญ ถ้าเกิดมีพระอาทิตย์ทรงกรด หรือพระจันทร์ทรงกรด จะเกิดโรคภัยที่รักษายาก หรือโรคระบาดตามมา ถ้ามีฟ้าแดงจัด จะมีเหตุอัคคีภัย หรือพายุใหญ่รุนแรง ถ้ามีอากาศวิปริต ท้องฟ้ามืดมัว เกิดมีพายุดีเปรสชัน เฮอริเคน ไต้ฝุ่น ไซโคลน ทอร์นาโด จะมีโจรภัยบ้านเมืองจะถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตี แบบกองโจร เกิดจราจน เกิดการก่อวินาศกรรม ผู้ปกครองบ้านเมืองที่เป็นชนชั้นต่างชาติจะสิ้นอำนาจ ถ้ามีการโคจรของดาวเคราะห์ หลายดวงมารวมในราศีเดียวกัน จะเกิดสงครามครั้งใหญ่ แต่ถ้าภายหลังจากที่เกิดสุริยคราสแบบสัมภคราสแล้วภายในเจ็ดวัน ปรากฏว่าท้องฟ้าอากาศแจ่มใส ก็จะไม่ปรากฏการเหตุลางร้ายเกิดขึ้น เป็นผลให้เกิดแต่เรื่องที่ดีตามมา คือบ้านเมืองจะประสบแต่ความสงบสุขร่มเย็น ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข รักใคร่สามัคคีกัน ลางร้ายหรือลางร้ายต่างๆ ก็จะเบาบางลงไป แต่ถ้าการเกิดสุริยคราสนั้น เกิดหลังจากการเกิดจันทคราสแล้ว สิบห้า วัน จะทำให้ประชาชนกลับคำพูดไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ต่างไม่ไว้ใจกัน หวาดระแวงซึ่งกันและกัน ในครอบครัวจะมีเกณฑ์หย่าร้างแยกทางกัน โดยไม่คาดฝัน ภายหลังการเกิดสุริยคราสแบบสัมภคราส สิบห้า วันแล้ว ถ้าเกิดมีจันทคราสเกิดตามมา โบราณท่านว่า สมณชีพราหมณ์ จะต้องทำพิธีบูชาเป็นการด่วน เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และปกป้องป้องกันเหตุร้าย จากการเกิดสุริยคราส สัมภคราส ถ้าทำทุกอย่างถูกวิธี จะทำให้บ้านเมืองสงบร่มเย็น ประชาชนจะอยู่อย่างเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ดี ความเชื่อตามโบราณ หรือคำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ ที่รวบรวมมานี้ เป็นเพียงการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ รู้ไว้เพื่อเตือนสติ และหาทางป้องกันแก้ไข เมื่อเราทำเหตุที่ดีเป็นปัจจัยแล้ว ผลที่ตามมาย่อมดีเสมอ โดยความเชื่อวันฟ้าดับและตำนานสุริยคราส สุริยปราคา ตามดูความเชื่อของคนไทยในอดีต เกี่ยวกับสุริยปราคา หรือเหตุการณ์ขณะฟ้าดับมืดในตอนกลางวัน คนไทยสมัยโบราณเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าคราด หรือสุริยคราส โดยคำว่าคราดแปลว่าการกลืนกิน มีตำนานเล่าต่อกันมาว่า เหตุที่พระอาทิตย์ดับ เกิดจากเทพราหู โกรธพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่ไปฟ้อง ว่าพระราหูแอบดื่มน้ำอมฤตที่ทำให้ชีวิตเป็นอมตะ ซึ่งเป็นการทำผิดกฎสวรรค์ จึงโดนลงโทษด้วยการตัดลำตัวออกเป็นสองท่อน พระราหูเกิดความเครียดแค้น จึงไล่อมพระอาทิตย์และพระจันทร์ กลายเป็นเหตุการณ์ดวงอาทิตย์ถูกกลืนกิน จนฟ้ามืดดับสนิทในเวลากลางวัน และดวงจันทร์ถูกกลืนกิน จนเหลือเพียงแสงสีแดงคล้ำในเวลากลางคืน เหตุการณ์นี้ ชาวไทยสมัยก่อนเชื่อกันว่า เป็นลางบอกเหตุร้าย เพราะราหูเป็นสัญลักษณ์ของความมืดมิด โดยในทางพระพุทธศาสนาได้เชื่อมโยงความมืดกับกิเลสตัณหา และอวิชชา ดังนั้น เหตุการณ์สุริยุปราคาที่ปราศจากแสงสว่าง จึงมีการนำไปเปรียบเทียบกับการถูกอวิชชา หรือถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาและราคะ จึงต้องช่วยกันขับไล่ ให้พระราหูคายพระอาทิตย์ออกมา ด้วยการตีปี๊บเคาะไม้ หรือทำเสียงดังๆ ตามความเชื่อและวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่ได้ปฏิบัติต่อๆกันมา